ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 1ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 40 ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพวิวัฒน์ปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้
รถรอเวลาออกอยู่นะครับ อ้าวดีพี่อ้าววันนี้นั่งเนี่ย